วันนี้นะครับเรากลับมาสนามเชลซีสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งครับกับเกมใหญ่ครับผมเกมระดับ Big Six เจอกันเชลซีปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้เดือดแน่นอนเกมนี้ครับไปดูข้างในกันเลย
และนี่ก็เป็นเกมการเจอกันของทีม Big Six เกมแรกของทริปนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าสนุกแน่นอนเชลซีครับอันนี้บรรยากาศรอบๆสนามเชลซีวันนี้เราเข้าไปในตัวเมกาสโตร์ของเชลซีด้วยครับอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะแล้วพอเข้าไปก็จะเป็นนี่ครับ ค่อนข้างจะกว้างขวางครับบรรยากาศตรงนี้แล้วก็มีเสื้อนะครับของเชลซีในฤดูกาลนี้ทั้ง3แบบมีผู้คนคอยช้อปปิ้งกันเยอะแยะมากมายครับแล้วพอจบจากจุดเมกาสโตร์ก็เข้ามาในสนามครับ อันนี้เป็นมุมที่นั่งในวันนี้โอ้โหถือว่าที่นั่งค่อนข้างโอเคเลยครับอยู่ตรงมุมธงแต่ว่าเสียอย่างเดียวไม่ได้นั่ง
ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามแล้วนะครับทำเลค่อนข้างจะสวยเลยเป็นตรงมุมธงพอดีนะครับ
สักพักนักเตะก็ออกมาวอร์มครับตรงโซนที่ผมนั่งก็จะเป็นโซนของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาวอร์มครับนี่ครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเจ้าคันเซโลครับเบร์นาโดซิลวารวมถึงทั้งเควินเดบรอยแล้วก็ฟิลโฟเดนครับโอ้โหยิงกันมันตีนจริงๆครับแต่ละคน เอาครับพอวอร์มเสร็จก็เข้าไปเตรียมตัวแข่งบรรยากาศการเปิดตัวของเชลซีค่อนข้างจะโอ้โหเรียกว่าแสงสีเสียงมากันเต็มครับแล้วก็ถึงเวลาที่นักเตะของทั้งสองทีมลงสนามท่ามกลางแสงไฟตรงนี้ครับโอ้โห ต่อไปเป็นส่วนของการแข่งขันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย การแข่งขันเริ่มขึ้นครับเชลซีเริ่มมาแป๊บเดียวสเตอร์ลิงเจ็บต้องเอาอุบามายังมาแทนครับครึ่งแรกเชลซีพยายามที่จะบุกแล้วทำได้ดีด้วยครับครึ่งแรกเชลซีถือว่าเล่นได้ใช้ได้เลยครับจังหวะนี้คูริบารีคุกคิกอยู่แล้วหลังจากนั้นโอ้โหพูลิสิตไปเจ็บอีกครับเอาชุกมาเวนก้าลงไปแทน เชลซียังมีโอกาสได้พอสมควรครับในช่วงครึ่งแรกแมนซิตี้มีการสวนบ้างแต่ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ครับอันนี้คือจังหวะยิงชนเสาของชุกมาเวนก้าครับก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปครับยังเสมอกันอยู่ครึ่งหลังมาแมนซิตี้แก้เกมเล่นเป็นหลัง3แล้วทำได้ดีขึ้นดูจังหวะนี้ครับชนคานยังไม่ได้ประตูและแมนซิตี้เริ่มจะพยายามบุกเกป้าก็เซฟสารพัดเลยครับดูจังหวะนี้ก็ยังไม่จนจังหวะนี้ครับริยานมาเรสที่เพิ่งถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองครับทำประตูได้เป็น super sub ครับทีมเยือนแมนซิตี้ขึ้นนำ1-0แมนซิตี้แก้เกมมาเชลซีก็เกมสะดุดไปดื้อๆครับครึ่งหลังมีแต่แมนซีบุกดูจังหวะนี้เกือบจะได้ประตูในลักษณะเดียวกันครับฮาแลนด์จ้องจะเซตหย่อคุณแต่ยังเซตหย่อไม่ได้จังหวะนี้พยายามจะไปก็โดนเบรกไว้เป็นฟาวล์แล้วสุดท้ายครับ ซีก็เป็นฝั่งพ่ายคาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ0-1เสียงนกหวีดดังขึ้นจบเกม
จบเกมไปแล้วนะครับเชลซีแพ้แมนซิตี้0-1ยังไงคลิปหน้าพาไปสนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับรอชมกันได้เลยไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ
ส่วนทางเชลซียังมีโอกาสเอาคืนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA ครับที่จะเกิดขึ้นใน4วันข้างหน้า